เผาเงินยิง ad หมดไปเกือบล้านครับผมลูกศิษย์โค้ชบีมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาเรียนกับโค้ชบีนะครับเชื่อไหมครับหมดเงินกับการยิง ad Facebook เนี่ยไปเกือบล้านนะครับผลลัพธ์ที่ได้คือขาดทุนค่า ad ตลอดครับขายได้ครับแต่เข้าเนื้อทุกออเดอร์ครับจึงมาปรึกษาการยิง ad Facebook กับโค้ชบีนะครับสิ่งที่โค้ชบีเจอน่าตกใจมากๆครับเขาดูต้นทุนในการคำนวณค่า ad ผิดวิธีครับไปดูต้นทุนต่อการทักครับหลายคนนะครับยิง ad บน Facebook แล้วชอบไปดูต้นทุนต่อการทักเห็นว่าต้นทุนต่อการทักถูกคิดว่า ad ตัวนั้นดีและอัดเงินยิงเข้าไปยิงเข้าไปแต่ที่ไหนได้ครับขาดทุนมาตลอดแล้วที่สำคัญมันเป็นภาพลวงตาครับขาดทุนไม่รู้ตัวครับกว่าจะมารู้ตัวนะครับก็หมุนเงินไม่ทันแล้วล่ะครับดังนั้นนะครับใครก็ตามนะครับที่ยิง ad Facebook แล้ววิเคราะห์ค่า ad ไม่เป็นนะครับไม่รู้จักการยิง ad ที่มีกลยุทธ์นะครับยิงเปิดหาแต่คนใหม่อย่างเดียวเลยนะครับเจอแต่ผีทักเจอแต่พวกมือบอนกดเข้ามาแล้วไม่มีการตอบโต้อะไรใช่ไหมครับยิงแต่กลุ่มเป้าหมายเดิมๆซ้ำๆจนช้ำไปหมดแล้วครับเห็น ad คุณจนเบื่อเอาพูดง่ายๆก็ขายไม่ได้สักทีครับเพราะคุณยังไม่รู้เทคนิคการยิง ad ที่ถูกต้องคุณยังไม่รู้เทคนิคการยิง ad แบบวิเคราะห์เจาะลึกกลุ่มเป้าหมายและยิง ad แบบมีกลยุทธ์นะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการแบบนี้อยู่ยิง ad มาก็เยอะแต่ไม่ประสบความสำเร็จสักทีโค้ชบีแนะนำให้คุณเรียนคอร์สนี้กับโค้ชบีเลยครับโค้ชบีนะครับจัดคอร์สยิง ad วิเคราะห์เจาะลึกกลุ่มเป้าหมายบน Facebook นะครับที่สำคัญนะครับเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวจับมือทำนะครับแม้ว่าคุณจะยังไม่มีความรู้ในการยิง ad เลยก็ตามครับถ้าคุณได้มาเรียนยิง ad Facebook กับโค้ชบีคุณจะเริ่มต้นอย่างถูกทิศถูกทางไม่หลงทางหรือไม่ประติดประต่อความรู้เอาเองไปเอาความรู้ฟรีๆจากแหล่งต่างๆมาต่อกันเองแล้วสุดท้ายยิงแล้วไม่สำเร็จได้จริงครับโค้ชบีจะรวบรวมองค์รวมความรู้ในการยิง ad ให้คุณทั้งหมดเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วคุณจะยิง ad Facebook แบบมีประสิทธิภาพต้นทุนต่ำและที่สำคัญเหลือกำไรให้คุณเหนาะๆต่อเดือนเลยครับคอร์สนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนี้นะครับที่กรุงเทพนะครับที่โรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอย 24 เรียนกันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นกันเลยทีเดียวถ้าเกิดใครตัดสินใจเรียนคอร์สนี้กับโค้ชบีนะครับโค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ครับชื่อคอร์สว่ายิง ad ร้อยบ้านง่ายนิดเดียวให้คุณไปเรียนเสริมกันฟรีๆนะครับและคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สตลอดชีพไม่มีหมดอายุนะครับและในวันเรียนนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกภาพการสอนสดของโค้ชบีในวันนั้นเอาไว้ด้วยเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุครับและพิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะครับโค้ชบีจะแจกหนังสือเล่มนี้ให้คุณด้วยในวันเรียนนะครับเป็นหนังสือที่สอนให้คุณยิง ad Facebook เริ่มต้นจากศูนย์ครับจนกระทั่งคุณวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเป็นยิง ad แบบมีกลยุทธ์แล้วที่สำคัญนะครับดูผลค่า ad เป็นและมีกำไรจากการขายยอดขายปังๆร้อยบ้านพันบ้านต่อวันครับและถ้าเกิดใครยิง ad มาก่อนแล้วนะครับมีคำถามนะครับมีข้อสงสัยที่ติดตรงไหนในการยิง ad Facebook นะครับก็สามารถนำมาสอบถามโค้ชบีได้ในวันสอนสดวันนั้นเลยด้วยเช่นกันนะครับและถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่หลังวันที่ 26 พฤษภาคมไปแล้วนะครับอยากรู้ว่ารอบต่อไปโค้ชบีจะจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับให้คุณทักแชทเข้ามาสอบถามว่ารอบต่อไป มีเมื่อไหร่เดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกรอบต่อไปกับคุณเองนะครับถ้าคุณอยากยิงแอด Facebook ให้มีผลลัพธ์ยิงแอด Facebook ให้มีกำไรยิงแอด Facebook ให้มีประสิทธิภาพลดต้นทุนค่าแอดเพิ่มกำไรให้คุณนะครับแนะนำให้คุณเรียนคอร์สนี้ได้เลยครับถ้าคุณสนใจนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์